สวัสดีครับผม คลิปนี้มาพบพ้อกับผม หนุ่มอีสานใต้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่เขาช่องตะโกครับผม กำลังจะลงเขา ลงเขาช่องตะโกอีกแล้ว กับบรรยากาศยามมื้อแลงครับผม ตอนนี้อยู่ที่ตรงด่านนะครับ อยู่ที่ตรงหน้าด่าน บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม รถบรรทุกบ่ค่อยหลายปานใด แต่คลิปนี้ก็จะเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศตอนลงเขานะครับผม ยามค่ำคืนนะครับ เพิ่งกลับมาฮอดไอ้ตรงเขาครับผม กำลังว่าจะลงเขา ช่วงตอนทุ่มหนึ่งครับผม บรรยากาศตอนทุ่มหนึ่ง รถบรรทุกลงไปหลายคันแล้ว ช่วงบรรยากาศยามมื้อแลง รถบรรทุกลงหลายคันแล้วครับผม รถบรรทุกใหม่ลงไปอีกแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะพาเบิ่งตอนลงเขานะครับ มีรถคอกแล่นขึ้นมาบ่น้อมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศตอนลงเขากันเลยครับผม ลงเขาช่วงค่ำคืนครับผม มีรถคอกบรรทุกบักพร้าวมาแล้วครับผม เดี๋ยวไปตามรถคอกบรรทุกบักพร้าวลงเลยครับผม กับบรรยากาศยามแลงครับ รถคอกบรรทุกบักพร้าวลงแล้ว รถคอกบรรทุกหนักบักพร้าวอยู่ข้างหน้านะครับผม ใส่บักพร้าวมาเต็มคันเลยครับผม ลงเขายามค่ำคืนนะครับ บ่รู้ว่าจะเอาไปลงแถวใดนะครับผม เดี๋ยวตามเบิ่งเลยครับผม กับช่วงลงเขานะครับ รถบรรทุกบักพร้าวก็ปล่อยไหลลงเรื่อยๆครับผม ขนบักพร้าวมาเต็มคันเลย ยังแนมบ่ค่อยเห็นนะครับผม เพราะว่าบ่มีไฟส่องสว่างปานใด อาจจะมืดแน่นะครับผม ช่วงตอนลงเขา เป็นรถคอกบรรทุกบักพร้าวสองคันนะครับ ลงเขาพร้อมกันเลย รถคอกบรรทุกบักพร้าวลงเขามาพร้อมกันเลยครับผม เดี๋ยวไปตามเบิ่งอ้ายเพิ่นแล่นลงเขากันเลยครับผม แล่นอยู่ที่ข้างหน้าแล้วครับ เริ่มจะมีไฟส่องสว่างเห็นรถแล้ว ตาม ตามครับผม ตาม ตาม รถเริ่มแล่นขึ้นมาหลายนะครับผม คันนี้รถผู้ใดน้อ สติกเกอร์เต็มดากอยู่เลยนี่ รถก็ค่อนข้างหลายอยู่นะครับผม รถบรรทุกหลาย ช่วงยามแลงเนี่ย รถบรรทุกหลายคันครับผม โอ้ รถบรรทุกขึ้นเขามาหลายคันอยู่ครับนี่ ติดแบบยาวขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งกันลงไปเรื่อยๆ ครับผม ก็ตามรถคอกบรรทุกบักพร้าวลงนี่แหละครับผม ใส่บักพร้าวมาเต็มคันเลยนะครับ อีกคันหนึ่งบ่ค่อยเต็มปานใดครับผม อีกคันหนึ่งใส่มาหน่อยเดียว เจอรถอยู่ข้างหน้าอยู่นะครับผม มีรถบรรทุกอยู่ข้างหน้า ค่อยๆ ปล่อยไหลลงเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้ก็ลงเนินสุดท้ายมาแล้วครับผม ลงเนินสุดท้ายแล้ว ก็จะได้ดัน ดันยาวครับผม บาดนี้ โอเคครับผม ลงจากเขามาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ